ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับขบวนสามเจ็ดหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพปลายทางปราจีนบุรี วันนี้นะฮะขบวนสามเจ็ดหนึ่งได้หัวรถจักรดีเซลอัลสตอม หมายเลขสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับซึ่งเป็นหัวรถจักรที่ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่จากเครื่องยนต์พิวสติกเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะฮะ เครื่องยนต์ดั้งเดิมของหัวรถจักรอัลสตอมเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ จาก โรงงานผู้ผลิตนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์พิวสติกนะครับ แต่ว่าการรถไฟเนี่ยได้มีนโยบายนะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์ของหัวรถจักรอัลสตอม ก็ทยอยเปลี่ยนเรื่อยๆนะฮะใช้ทั้งเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ทั้งเครื่องยนต์ แคทเทอร์พิล่านะฮะ เพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้นะฮะว่าหัวรถจักรแต่ละคันเนี่ยใช้เครื่องยนต์อะไรนะฮะสามารถสังเกตได้จากภายนอก โดยที่ การรถไฟเนี่ยนะฮะจะมีการทำสัญลักษณ์ไว้นะฮะก็คือสีที่ภายนอกตัวรถนี่แหละนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีสีน้ำเงินนะฮะคาด ตลอดแนวนะครับสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นหัวรถจักรรุ่นนี้เมื่อไหร่คาดสีน้ำเงินนะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะฮะแต่ถ้า เครื่องยนต์ที่ หัวรถจักรที่คาดสีแดงเนี่ยนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ Caterpillar นะฮะ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะครับในวันนี้นะฮะสำหรับหัวรถจักรอัลสตอมนะครับ ก็ยังมีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดั้งเดิมก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ตอนนี้หัวรถจักรอัลสตอมใช้เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู เครื่องยนต์ Caterpillar แล้วก็เครื่องยนต์พิสติกซึ่งเป็นเครื่องเดิม นะก็ยังคงใช้งานอยู่นะฮะ ก็กำลังทยอยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้ซื้อรถจักรใหม่ด้วยนะฮะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าการรถไฟเนี่ยเสนอไป นะฮะก็หวังว่าจะได้รับ การอนุมัตินะฮะซื้อหัวรถจักรรุ่นใหม่ๆแล้วก็รถดีเซลรางรุ่นใหม่ๆเข้ามาทดแทนหัวรถจักรรุ่นเก่าที่มีอายุการใช้งานมากแล้วนะฮะ สำหรับหัวรถจักร สี่หนึ่งศูนย์หก ก็เป็นหัวรถจักรอัลสตอมรุ่นแรกนะฮะเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด นะฮะอันนี้ก็มีการทำสีใหม่นะฮะแล้วก็วางเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็ดู ไม่ได้แบบเก่าทรุดโทรมอะไรมากขนาดนั้นนะครับ วันนี้นะขบวนสามเจ็ดหนึ่งนะครับริ้วขบวนก็จะเป็น รถบจสนะครับพร้อมกับรถบจสควีนแลนด์นะฮะแล้วก็บจสมักกะสันสามคันบจส ควีนแลนด์หกคันนะฮะรวมเป็นเก้าคันนะครับวันนี้เดินทางสู่จุดหมายปลายทางปราจีนบุรีนะฮะท่านใดที่เดินทางไปกับพร้อมกับขบวนไปกับผมนะครับสุรเสียงพระบาทสวรรค์ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ